และสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนนะครับในวันนี้ทางช่องโจเซ่ก็จะมาแต่งตัวที่แปลกที่สุดเท่าที่ จะคิดออกละกันนะครับแล้วเราก็จะมาเล่นใน map parkour แน่นอนว่า map parkour เป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากคลิปที่ผ่านๆมาก็รู้อยู่ว่ามันยากสักแค่ไหนนะครับในวันนี้เรามีรางวัลที่จะประกวดในการแต่งชุดที่ใครที่แปลกที่สุดก็รับไป หนึ่งพัน เพชรใครที่ได้ที่หนึ่งก็ ห้าพัน เพชรนะฮะคนดูและแน่นอนการแต่งตัวของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> และการแต่งตัวแบบผมไม่เหมือนใครแน่นอนและก็ไม่มีใครอยากเหมือนนะครับ <laughs> และเราจะไปดูการแต่งตัวของผู้ที่จะเข้าร่วมในการแข่งครั้งนี้นะครับก่อนจะไปดูฝากกดไลค์และกดติดตามให้ถึง สามแสน subscribe ด้วยนะครับคนดู โอเคครับไปเจอกันในเกมเลยนะครับ
วันนี้พี่มีเว็บเติมเกมที่ปรับราคาใหม่แบบโหดมากๆ และอยากแอบบอกเพื่อนๆว่าเติมในเว็บถูกมากๆเลยนะฮะ คือเว็บ ricmanshop dot com สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเพียงล็อกอินด้วย Line Facebook หรือ Gmail ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ เมื่อเราคลิกมาหน้าเติมเกม จะมีเกมมากมายที่ให้เราเติมนะครับ ถ้าเป็นเกม Free Fire เราสามารถกรอก ยู ไอ ดี เข้าไป แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วก็มากดยินยอมนะครับ แล้วดำเนินการต่อเลย แล้วก็ทำการโอนเงินตามจำนวนและเวลาที่กำหนดแล้วคลิกยืนยัน สามารถติดตามคำสั่งซื้อผ่าน Line ที่ แอท ricmanshop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
โอเคนี่คือคนแรกของเราแล้วครับเอ้ยแต่โตโตเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูครับคุณดูอะไรวะเฮ้ยโคตรแปลกแปลกจัดจริงที่นะเห็นไหมคุณดูการแต่งตัวแปลกนะครับไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนนะครับแน่นอนนะแต่งตัวแบบนี้สาวไม่ชอบใช่ปะหรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้นะอ่าอ่ะอันนี้คือคนแรกนะครับคนที่สองปั๊บ
เอ้ย
<laughs> แต่ละคน
เละ
อันนี้น่าจะเป็นสายฮามากกว่านะดูทรงแล้ว
ผม
<laughs> ไม่กาง พี่พี่หาอะไรวะกางเกงไม่ใช่กางเกงนี่เขาเรียกว่าอะไรวะสเกิร์ตใช่ปะ
กระโปรง
กระโปรง <laughs> แล้วดูหน้าตาด้วยไปขุดเหมืองก็ไม่ใช่นะครับจะไปขับรถ
กระโปรงผู้หญิง
chopper ก็ไม่ไม่เชิงนะครับการแต่งตัวแปลกนะครับก็คือ character แต่ละคนโอเคนะครับคุณดูชอบการแต่งตัวแบบไหนเลือกเลยระหว่างคนที่หนึ่งน้องโมอ่ะพูดดิ
เลือกเลือกผมด้วยนะครับ
เออเฮ้ยทำเสียงหวานด้วยอุ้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 ย <laughs> ส่วนผมเลขสองนะครับอย่าลืมเลือกผมนะครับผมคือเลขสองพักกินนอนนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็เลขสามนะครับเปียดน้อง
เราผมเนี่ยครับทั้งหมดผมเป็นวิทยา
เสียงเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเลขสามนะครับส่วนน้องเขานะครับโอเคในวันนี้เราก็จะไปห้องปากัวกันเลยการแต่งตัวแปลกในครั้งนี้ไปเล่นห้องปากัวไปเจอกันในเกม ตอนนี้ก็เราจะแข่งกันนะครับผู้ที่ไปสู่ยอดสูงสุด ห้าพัน เพชรนะครับ ห้าพัน เพชรครับน้องๆ
อุ้ยน้ำลายไหลอ่ะเว้ยเราน้ำลายไหลเลยว่ะ
อุ้ยโอ้
ยังไม่แต่ง
ย
โอ้ย
มันต้องมี
ยังเดินตกกันอยู่เลย
มันต้องเอ้าทำไมมันไม่ได้วะตรงเนี้ยมันต้องโดดเรียบๆเอ้าอ๋อใช่ใช่ด่านเดิมด่านเดิมเพราะว่าเรายังไม่ผ่านเลยด่านเดิมเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลยใช่เปล่าเอาดิ
ยังเดินตกกันอยู่เลยกระจก พี่โจครับด่านเดิมเหรอครับด่านเดิมเหรอครับ อ๋อ
เหี้ยละ
ตรงนี้แหละยากอะบอกให้
เอ้ยตรงนี้ไง
ปั๊บนี่แหละตรงที่ยากนะ อ่า
โอ้ยตรงนี้ยากครับไม่สูงเลย
ด่านปราบเซียน
รอผมก่อน
นี่คือ
แล้วผมก็
เราต้องดูตรงนี้นะ
อุ้ย
ฮึบเอ้าไม่ปราบเซียนโจโจ้นี่ว่า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับคุณดูเราต้องมีสมาธิเอ้ยได้วู้ฮู้ได้แล้วได้แล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อุ้ยได้ได้แล้วได้แล้ว
เราต้องเอาอันนี้
เฮ้ย
โอเคสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย สวยไปดิไปดิโอ้โหเกือบตกเกือบตกครับคุณดูว้ายตกแต่ไม่เป็นไรครับเรา save แล้วไหนจ้าไหนจ้ามาเร็วจ้ามาเร็วมาเร็วพี่รออยู่จ้าตกตกตก <laughs> วู้ฮู
พี่แกล้งผมทำไมครับพี่แกล้งผมทำไมครับผมตกเลยเนี่ยพี่เห็นไหม
้
เอ้ยมันเล่นไงอ่ะ
มาเร็ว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 พี่ดูอยู่ <laughs>
พี่ก็แกล้งผมอ่ะ
ตกอีกแล้วเหรอ น้องน้องพี่ไปก่อนนะครับน้องพี่ไปก่อนนะครับพี่ เอาพี่รอน้องอันนี้พี่รอน้องอืมมาเดมาเดน้องมาเดน้อง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอ้ยอันนี้มันทำไงวะ
ผ่านแล้ว
คือคือพี่รอยังไง
ดันหมุนอ่ะ
ตก
ด้านด้านหมุนต้องดูตรงอ่ารั้วมันอ่ะเอ้ยจะให้จะให้อธิบายยังไงวะ ตามมาแล้วกันน้อง
เอ้ากูว่าโอ้รั่วอีกแล้ว
เอา โอ้โหล่วงเชี่ยเอ้ยมัวแต่พูดเราอย่ายอม
ละ
ด่านนี้คือเราผ่านมาเยอะแล้วเราผ่านมาเยอะแล้วแต่มันไม่ได้อะว่าน้องไม่รอดยังไงก็ตกตกตก
เออพี่โจ้แกล้งผมอ่ะโอ้
โอ้
บาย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 แช่คนอื่นไปด้วย
เมื่อกี้เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะโอ้โอ้ แม่งเอ้ยเอาอุตส่าห์มาอย่างไวโอ้เอา
เอามือ
เอา แต่ละคนโอ้ยห้าวิโอ้โหหมดแล้วอ่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ววางวางเลยไปเนี่ย
หมด
ไม่ทัน
เอ้ย
เอ้าทำไมผมที่สองอ่ะ
เฮ้ยมัน
อ้าว
อ๋อที่สองทั้งคู่ที่สองทั้งคู่อ๋อที่สองทั้ง
เร็วเกิน
เออ
คู่โอ้โหเจอกัน
สองทั้งคู่เว้ยมาเอาใหม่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 ตอนนี้แหละ เราต้องทำได้เออโดดครั้งเดียวพอครั้งเดียวพออย่าอย่าเยอะอย่าเยอะยังเยอะอย่าเยอะตรงนี้
เอ้ยพี่โมย
อย่าเยอะใช่ไหมคุณดูอย่าเยอะตรงเนี้ยอย่าเยอะครั้งเดียวพอข้างหน้าเราก็ครั้งเดียวพอ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าเรารู้จังหวะแล้วไงรู้จังหวะเราเราทำได้คนดูเราต้องมองนี้ วิ่งเลยฮึบโดดนั่นไงครั้งเดียวพอตรงนี้นะ ข้างหน้าด้วยครั้งเดียวพอเห็นไหมอุ้ยผมตึงคนดูผมทำเป็นแล้วคือดีแบบว่าสมองคนเราเริ่มพัฒนาความฉลาดไงครับเออแม่โอ้เดี๋ยวเบรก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 โจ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 
ดูครั้งเดียว เออครั้งเดียวแต่กูตก
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยกูจะลีลาทำไมเมื่อกี้ไม่น่าลีลาเลยปล่อยให้มันไปก่อนเฮ้ยเอา แม่งเอ้ยอุตส่าห์มาอย่างไวแม่งไม่ผ่านด่านนี้โอ้โห เออเปิด
<laughs>
รอให้มันไปก่อนเออสวยโดดคราวนี้ วิ่ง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 ไอ้หนุ่มวิ่งวิ่งไอ้หนุ่มโอ้ย มึงทำอะไรเนี่ยไอ้หนุ่มมึงไม่วิ่งแล้วไอ้หนุ่มเฮ้ยสอดนี้มันง่ายๆเองนะ
ปีโป้มาแล้วจ้า
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยคุณดูมาแล้วมาแล้วไปแล้วเว้ย
อ่ะ
ทำไมไม่ผม
มาแล้วไม่รอแล้วเว้ยไม่รอแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรามาแล้วเว้ยโอ้โอ้ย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 อ้าวเอาตรงเป้ามันเป็นแผนมันเป็นแผนมันอยู่ส่วนหนึ่งของแผน
ยังไปเลย
เพิ่มเพิ่มนี่เพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวตรงนี้มันทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูล่วงอีกแล้ว
โอ้ย เชี่ยเอ้ยผมแบบ ต้องกดแบบจังหวะให้ดีครับคุณดู ชุบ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 ปุ้ม
ไอ้พี่โจ้ไปไงอ่ะ
โอ้โห วิ่งนิดนึงเออสวยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยคนดูมาแล้วตรงนี้ง่ายๆตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายฮึบชึบ ตรงนี้ผมเคยผ่านผมเคยผ่าน ง่ายๆเองง่ายๆฮึบตรงนี้ต้องวิ่งนิดนึง เอ้ยสวยสวยผมว่าผมได้คนดูผมว่าผมทำได้ผมทำได้คนดูให้กำลังใจผมหน่อยด้วยการกดไลค์และกดแชร์ วิ่งเฮ้ยทำได้ทำได้ต้องทำได้โจโจ้ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นทางขึ้นเหรอ ฮึบฮึบเฮ้ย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 ตรงไหนวะตรงไหนวะเฮ้ยแล้วแล้วผมต้องไปตรงไหนต่อเฮ้ยตรงไหนต่อคุณดูอ๋อมันมีอันข้างล่างมันมีอันข้าง
ว้าว
กูล่วงโดนปัดตกไอ้เหี้ย
ล่าง ฮึบ ชึบเฮ้ยวับวับฟึบอ้าววับมาตรงนี้เฉยเอ้าเอ้า
เก้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วับไปตรงนู้นเอ้าแล้วแล้วคือมันไปผิดทางอะดิประเด็นน่ะ โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยตรงไหนวะตรงกลางไม่ถูกไม่ถูกครับคุณดู
เหี้ย
เอาเด้ไปเด้ตกตกตกกันให้หมดตกกันให้หมด นี่คนจริงอ่ะคนจริงครั้งเดียวพอ คนจริงครั้งเดียวพอคนจริงอ่ะ ไม่ต้องแบบว่า
นี่สอง
นี่เรียบร้อยอ่าฮะรู้จังหวะมาแล้วรอบนี้ปุ๊บอ่าชิบหาย อ่ามาได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อุ้ยโอ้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 อ้าวอ้าวไม่โดนอ่าไม่โดนก็โชคดีดีวะรอบนี้ผมมาไวมากผมมาไวมากคุณดูมาไวมากรอบนี้ เอาดิเอาดิ เออ เออเอาดิเอาดิเออสวยเอาดิเออ เอาดิเออ เอาดิเออ เอาดิเออมามาพวกลูกกระจอกกิ้ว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 มาแล้วนะมาถึงนี่แล้วนะ <laughs> ตรงนั้นยังอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นยังอยู่ตรงนั้นอยู่เอออันเดิมอันเดิมอันเดิม
ไว้
<laughs>
เอ้า
คนนั้นยังอยู่ตรงนั้นอุ้ยอุ้ยมาเร็วๆนะมาเร็วๆนะรออ้ยู่รออยู่รออยู่นะเฮ้ยใครน่ะยังอยู่ในวงกลมน่ะ
โอ กูไม่มาตะกี้อ่ะผมผมผม
ไอ้เฟียส
<laughs> คนตึงในตาที่แล้วกลายเป็นมะง้องมะแงงในตานี้นะครับ
ว่า
เออเราต้องลงตรงนั้นนะครับเห็นไหมตรงท้ายคนดู เราต้องลงตรงท้ายนะครับ เออผมรู้แล้ว ตรงท้ายตรงท้ายตรงท้าย
โอ้ยเยอะ
ตรงท้ายชึบ เออเป๊ะเรียบร้อย
แอนเดอร์ ปัง
bye bye นะครับ bye bye นะครับไปก่อนละครับ วุบ ชนะก่อนนะ ได้เวลาชนะแล้วแดบก่อนชึบ วุบวุบ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเอันนี้เลือกดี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 พี่จะรอพี่จะรอเอาดิเอาดิเวลายังเหลือเยอะเลย เอาดิเลือกดีอ่า อ่ะลองลองกดไปดิตอนนั้นอะ
โอ้ยเยอะ
เอาเอาผ่านได้ไงวะ
คนฉลาดครับ
เอาเอาได้ไงวะ
นี่
เอาได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เออเออกูยังไม่ยัง เฮียแล้ว มาได้ถึงตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับคุณดูก่อนที่เราจะเข้าเราก็ทางไซท่านี้ก่อนไปแล้วครับชนะแล้วครับยูฮูอ้าว
เอ้า
พอดีเลยพี่ คนที่ได้แชมป์ก็รู้ๆกันอยู่ในตานี้นะครับอืมโอเคนะครับคนดูก็ในประกวดครั้งนี้ไม่มีใครที่ชนะพี่ได้นะครับแน่นอนคือพี่ก็ฟุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ละครั้งพี่โคตรยากเลยเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วคนเรามันก็ต้องมีพัฒนากันบ้างไม่ใช่บางโง่อยู่ทั้งวันนะเข้าใจกันนะเปล่าเออโอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยใกล้จะถึง สามแสน sub เออใกล้จะถึงวาชั่นเหลือตั้งแสนหนึ่งครับโอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ